อ่าสวัสดีครับอยู่กับมิตซู SuperPro กันนะครับ
และโจค่ะ มิตซู เอ็ม พี ค่ะ
อ่าวันนี้นะครับเรามาส่งมอบครับรุ่นนี้ไม่ได้ส่งนานแล้วเนาะกับแคปยกสูงตัวท็อปสุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ กับคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ สีขาวด้วยเลยนะคะ
อ่าก็คือสูงสุดของตัวแคปแล้วนะครับราคาตัวนี้อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น
สี่พันบาท
สี่พันบาทนะครับ
ซึ่งก็คือเป็นราคารวมสีขาวแล้วนั่นเองเนาะ ถ้าเป็นสีอื่นสีทั่วไปจะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสี่พัน
สามหมื่นสี่พันโอ้โหก็ถูกลงนะถูกลงนะครับนี่และแน่นอนนะครับกับแคปตัวท็อปออปชั่นจัดเต็มนะครับตัวนี้
บาทเท่านั้นค่ะ ใช่ อ่า
ฮะลูกค้าอันนี้มีลูกค้าแล้วก็คือลูกค้าคันนี้ได้โปรพิเศษด้วยนะครับ
ใช่ อันนี้ก็คือด้วยความพิเศษของของอาชีพลูกค้านะคะ ลูกค้าเนี้ยเป็นอาชีพอ่าเกษตรกรนะคะทำเกษตรกรรมทั่วไปเนาะ
อ่า นะครับ
ใช้เงินรับรถนะคะ เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
หมื่นเก้าพัน บาทออกรถได้เลยนะครับนี่ทำเกษตรกรด้วยนะ
โอ้ยก็ออกรถได้เลยค่ะ ใช่ และตัวท็อปขนาดนี้เกียร์ออโต้ขับสะดวกสบายขนาดนี้ผ่อนไม่แพงเลยนะ
หมื่นหมื่นหนึ่งพันครับหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนี่นะครับ
ใช่ ถูกมากๆเลยค่ะ
ฮะและแน่นอนนะครับเราก็ยังมีของแต่งให้นะครับพื้นฐานให้ครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้
อย่า ใช่เนาะ ตกแต่งฝากระโปรงหน้านะคะ ตัวนี้ก็อ่าด้วยรถเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็ตกแต่งเป็นสีดำให้นะคะจะได้แบบดูอ่าลงตัว
อ่าสีดำให้เลยนะครับแล้วก็ยังมีติดฟิล์มนะครับ
ติดฟิล์มรอบคันกันสาดข้างกระบะ liner แท้นะคะ
อ่าบอกแคปด้วยนะครับ
บอกแคปแล้วก็มีค่า
จดทะเบียน
ดำเนินการจดทะเบียนก็ฟรีให้
แถมให้ครบหมดเลยในงบที่ต้องใช้
ใช่เพราะว่า
หมื่นเก้าพัน นี่คือจบแล้วนะครับ
จบแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ
โอ้โห นอกนั้นออปชั่นตัวท็อปมันมาครบอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้ว
โอ้ เป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ
นะครับ
push start เนาะ ข้างในเป็นเบาะหนังนะคะ
อ่า อ่ามีกล้องรอบคันด้วยนะครับ
โอ้ ใช่สวยงามมาก ตัวหน้าจอเนี่ยก็เป็น
โอ้โห
touch screen นะคะ รองรับทั้งตัว Apple CarPlay Android Auto นะคะ บลูทูธต่างๆนะคะใช้งานได้เลย
อ่าครบครบหมดเลยนะครับแม่นี่นะครับแล้วลูกค้าก็เดี๋ยวคันนี้ลูกค้ามารับรถเองที่โชว์รูมนะครับนี่เราเคยทำคลิปส่งมอบตัวไอ้สอนการใช้งานตัวนี้ให้แล้วด้วยนะตัวนี้บอกเลย
อืม ก็เดี๋ยว ใช่ก็เดี๋ยว
ไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้งาน <laughs> ย้อนไปดูคลิปนั้นได้นะครับฮะ
ใช่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์ลูกค้าด้วยกันนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเรามีตุ๊กตาให้ด้วยค่ะ
อ่าครับรอเจอกันนะครั บ
สวัสดีค่ะ
อ่านะครับตอนนี้ลูกค้าก็มารับรถกันแล้วนะครับกับแคปตัวท็อปสวยๆคันนี้นะครับสวัสดีครับคุณกด
สวัสดีครับคุณก๊อฟ
นี่ครับวันนี้ได้รถถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากครับ
โอ้ถูกใจเลยเนาะนี่ได้ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วอันนี้ไฟแนนซ์ทำเรื่องยากไหมครับ
ไม่ยากครับ ใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์
ไม่ยาก โอ้อันนี้จริงๆลูกค้าไฟแนนซ์นี่ไปทำให้สัญญาให้ถึงที่
ที่พิโลกครับ
พิษโลกเลยนะครับโอ้โหบอกเลย
ถึงหน้าบ้านเลยครับ
ถึงหน้าบ้านเลยบอกเลยอยู่พิษโลกนี่ก็ทำเรื่องได้ไม่ยากเลยเนาะนะครับแล้วก็วันนี้ได้รถถูกใจนะครับโปรถูกใจแล้วเนาะนะครับยังไงฝากเชียร์ผมนิดนึงแล้วกันถ้าสมมติมีคนสนใจว่าพี่ซูออกก็จะใครดีครับ
ครับผม ถูกใจครับ ครับ คุณก๊อฟเลยครับ
โอเค
แนะนำเลยครับ
ได้เลย
เซลล์แบบใจเย็นใจดีมาก
โอเคเลยครับ
โปรโมชั่นจัดเต็มแน่นอน
จัดเต็มเลยนะครับโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณกดโอ้ได้เลยครับ
แน่นอนครับ ครับสิบเต็มสิบ ครับผมสวัสดีครับ
ฮะนะครับถ้าใครสนใจโปรดีๆรถดีๆแบบนี้ครับติดต่อได้เลยนะครับที่ก๊อปปี้ซูซูเปอร์โปรและอีกช่องทางก็คือโจมิซูเอ็มพีนะครับวันนี้ผมกับลูกค้าไปกันนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ